เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Yaris ativ ครับ ตกน้ำมานะครับคันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้ง ขยับ ไม้เชลซีหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ ตกน้ำครับ ตกน้ำมิดเลยครับคันนี้ น้ำมิดเลยนะครับ นะครับ ได้ทำการ service เรียบร้อย ติดเครื่องแล้วครับผม จะติดตามตอนเสร็จครับตอนลองครับผม โอเคครับผม เนียนเนียนเนียน นะครับ ตกน้ำตกน้ำของแท้ดูน้ำดูน้ำ หยดออกมาจากท่อนะครับ เรียบร้อยครับ ativ ativ โตโยต้า ativ ไว้ใจผมครับผม